สวัสดีครับพบกับผมนิคม ออนทัวร์นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ บ้านห้วยนะครับ บ้านห้วยราษีไศลนะครับ ยายสวัสดีครับ ข้าวเหนียววะครับนี่ครับ
อ๋อข้าวเจ้า
หมอข้าวเจ้าคือเกี๊ยวเร็วแท้
ฮะ
คือเกี๊ยวได้เกี๊ยวเร็วแท้
เกี่ยวเลยแล้วนำเขา
โอ้น้ำท่วมบ่ครับ
นั่นเออนั่น
โอ้ยายนี่มันเป็นน้ำมูลบ่ครับนี่
บ่อน้ำห้วย
โอ้ห้วยบ่นี่
เออ
โอ้ผมนึกว่าแต่น้ำมูล
บ่อน้ำมูลกระโจนกัน
บ่ห้วยยังเพิ่นเอิ้นครับนี่
ฮะ
ห้วยยังครับเพิ่นเอิ้นนี่
บ้านปากห้วยบ้านห้วย
บ่อันนี้ห้วยยังเพิ่นเอิ้นชื่อห้วยยังครับ
เขาห้วยทับทัน
โอ้ห้วยทับทันบ่นี่
เออมันไหลลงมาจากห้วยทับทัน
โอ้มัน
ป้ายต้นมันห้วยทับทัน
ปลายต้น
เออต้นข้าว
ต้นห้วยทับทันบ่ไหลไปพุ่นบ่
ไหลมาพี่ไหลมาพี่
โอ้ไหลลงมาพี่โอ้นี่ตัวปากห้วยทับทันตัวนี้
นี่ปากห้วย
โอ้ปากห้วยทับทันโอ้ นี่ตัวของแท้ตัวนี้
ปากห้วยทับทันต่อกำมูล
โอ้ต่อกระมูลเลยตัวนี้ โอ้ผมบ่เคยหูมาก่อนเลยพอดีไปย่ามเพิ่นไปเบิ่งเพิ่นย่ามหลอบบางหันไอ้เพิ่นย่ามมองบางหันเพิ่นบอกมาว่าโอ้มาเบิ่งบ้านบางหมองบ้านห้วยเด้อเพิ่นว่างามเพิ่นว่า บ่เคยหูนะครับ บ่เคยลวงมาจากเถื่อโอ้นี่ก็ขอบ่ครับนี่ครับนี่
ก็ขอ
นี่ครับข้าวปีนี้นะครับนี่ของคุณยายกับคุณน้านะครับนี่โอ้ ได้จักสอบแล้วครับนี่
เขาเกี่ยว
ใส่รถบ่ครับเกี่ยวนี่
บ่แล้วมือตีพี่นำเพียง
บ่
ท่วม
โอ้ลุยเอาหม่องไหนหม่องหน้า
พูนนะ
บ่ตรงนี้นะครับ
ไป น้อง
โอ้ครับ
ถ้าแม่นมันเข้าได้มันสาดเลยลงเพราะว่ามันเปลี่ยนกันเลย
โอ้น้ำไหลกว่าทุกปีบ่เพิ่นว่าปีนี้
หลายกว่า
บ่ โอ้นี่บ่ห้วยทับทันมันเรียบมาจังไดของมันเนาะโอ้ห้วยทับทันก็ใหญ่คักเนาะหม่องนี้เนาะ
เออมองนี่มันกว้างทั้งพุ่นมันหน่อยมาหน่อยมา
โอ้ครับผมครับผม ปากมัน แสดงว่าบ่อึดปูอึดปลากินดอกในบ้านนี้เนาะ
ได้กี่บ่อึดแล้วเลี้ยวมันอยากอึดแน่มันใส่มองบ่ใครถือ
โอ้ครับ ครับ
ได้กี่เสริมเลยแล้ว
ครับผม
เลี้ยวจะจังไหน
น้ำขึ้นได้สิโว้ย สิทดปวด
บ่
ป้าปีนี่บ่มีป้าแม่
เก็บหลังเลย้
โอ
ตัว ฝนตกมานี่สิปวดคือว่าเก็บหลังแล้ว
มาปีนี้บ่มีป้าถือม่วง
บ่
อยู่
บ่แม่นมันหลาบ่ครับฝน
มันอาจสิแม่นกับบ่ฮู้
โอ้ครับผม
มันแรงแห้งแรงโพด
แรงมันแรงต้นแห้งนะ
โอ้ครับผม ครับ
ทุกปีนี่โอ้ยใส่หม้องลง
แรงจะว่าสิบ่ได้
ครับ
น้ำก็บ่ทัน
ก็เขาเม็ดงามอยู่ได้ล่ะ เขาเม็ดงามอยู่ได้ใหญ่ครับ งามอยู่นี่
เขา มันบ่พอบ่ได้ใส่ปุ๋ยมันแรงแห้ง
โอ้ย ลงเกลียวจนว่าถ่วมเพิ่นว่าจนว่า ถึงหน้าอกนะครับ ลงเกลียวถึงหน้าอก
เดี๋ยวมือเอาก่อนเลย
จักไรล่ะคือเกลียวนี่แม้เฉพาะต้มจมน้ำนี่
จมน้ำอยู่นั่น
ประมาณนะครับ
ช่วงที่เกี่ยวที่มานี่มันประมาณไรหนึ่งแต่มันก็เกี่ยวบ่หมดดอกไอ้ที่เขียวก็เขียวอยู่
โอ้ยอดเน่า โอ้ครับผม นี่นะครับมันบ้านอยู่ใกล้ลำน้ำนะครับก็เป็นอย่างนี้นะครับ
มันไปหยังมัน
แสดงว่าที่ผ่านๆมาผมเห็นเพิ่นตากเขาอยู่มีแต่ข้าวเจ้าบ่ติคันเขาก็ขอบ่
เนี่ย
เจ้าก็ขอ
ก็ขอ
บ่ค่อยเฮ็ดข้าวเหนียวกันเนาะ โอ้ ครับผมเดี๋ยว
ข้าวเหนียวเขาตากแล้ว
ครับผม
ข้าวเหนียวเกี่ยวไปแต่ก่อนนี่แหละ
ครับ โอ้ครับ เดี๋ยวผมไปเบิ่งอันนี้
มันแรงแห้งมันก็เลยยืดเวลาปกติมันก็จะเกี่ยว
คือกันเบิดครับ
ไปพุ่นนี่ไป
หมดแล้วล่ะ
ขี่รถขึ้นไปนี่ก็ไปหันเดียวดู
บ่มันหอดใสครับหมองโค้งมันนี่
มันมีทางเดียวอยู่
บ่
ออกไปได้มันก็สิมีปลาผุนแต่ว่ามัน
หมองนี่นะงามที่สุดเนาะ
ทางงามอยู่สุดวางหัน
บ่
แต่ว่ามันมีทางไปหอดบ้านเจ้าภาพพุ่นล่ะ
โอ้เอาแค่นี้ก็พอแล้วครับมีบุญแล้วล่ะมาเห็นปากห้วยมื้อนี้ปากห้วยทับทันบ่เคยเห็นจักเทื่อว่ามันจอดกันหม่องใด ครับ
จอดกันอยู่ประมาณ
จอดกันนั่นอยู่ปานนั้น
นี่แหละลงไปประมาณ มันสิเลยปากท่อพุ่นละปากท่อที่สองจากก็พุ่นละนั่น
นั่นละปากหัว
จะปากสะพานนั่นบ่ครับปากทอ
ละปาก
มันไม่พอไม่พออีก
คือท่อนี่มันสิมีท่อแบบนี้สิล่ะ
โอ้เดี๋ยวรอไปเบิ่งก็ได้เนาะเดี๋ยวไปครับอันนี้ครับผม
นี่มันสิปากท่อที่สองนั่นแหละ
โอ้
คือจดกันมองหันเลย
ครับผมเดี๋ยวสิไปเบิ่งห้วยทับทัน
บานเขาถ้าแม่นน้ำมูลถ้ามันบ่รั่วมันก็สิเป็นน้ำสองสีใหญ่
โอ้เป็นมีบ้านเฮาก็มีแม่น้ำสองสีตัวนี้
กระท้องสีละเนาะมันน้ำมูลต่างหากน้ำมันต่างหากน้ำมูลมันเข้มเลย
โอ้ น้ำมูลมันสิเข้มบ่
เออมันเข้ม
แต่ว่าน้ำห้วยเฮาจืด
เออ
โอ้วันนี้มันน้ำใดมันขุ่นที่ว่าเป็นน้ำสองสีนะครับ
น้ำห่วยคุณน้ำตัวน้ำมันใส
โอ้แม่น้ำสองสีอยู่ศรีสะเกษก็มีเด้อครับ ธรรมดาเด้อนี่ครับผม
เขาก็ว่าสิไปเบิ่งใกล้หยังเขาว่ากันเว้ากัน
โอ้ความหูคนพื้นที่เพิ่นบอกให้ฟังจังหูเนาะ ครับผมครับผมขอบคุณคุณยายครับผมขอบคุณคุณหนานะครับผมสวัสดีครับครับ
ตากแต่ว่ามันตากมาแน่แล้วนะ
โอ้ โอ้พ่อเลยบ่นี่
นี่คือตากในกำแล้วกำ ในเฟืองมันล่ะ
โอ้ครับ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 ตากพรุ่งนี้นะครับเออพรุ่งอ๋อจบแล้วนะครับมันตากมาบ้างแล้วนะบอกก็จะขนเข้าบ้านเลย ครับผมเรามาถามคุณยายนะครับ วันนี้ ว่าลำห้วยนี้ก็คือลำห้วยทับทันนะครับ นี่คือพามาดู ปากลำห้วยทับทันที่เชื่อมกับแม่น้ำมูลนะครับ ที่บ้านห้วยนะครับ อำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษนะครับนี่ครับ ลำห้วยทับทันตรงนี้กว้างมากนะครับนี่ ผมว่าเป็น100 เมตรเลย ตรงนี้แหละที่เรานั่งอยู่เนี่ยเป็นปากห้วยนะครับ คุณยายบอกว่าแม่น้ำสองสีก็มาดูที่นี้ได้ ไม่ต้องมาไปดูไกลท่านบอกนะครับ ตรงนี้มันจะสีขุ่นกับสี สีใส น้ำมูลจะใส น้ำห้วยจะขุ่น นะครับ นี่ อากาศดีมากนะครับ นั่งตรงนี้ชิวๆแล้วก็เด็กๆมาปั่นจักรยานเล่น ริมห้วยนะครับนี่ บรรยากาศ เป็นวิถีชีวิตนะครับของชาวบ้านแบบนี้ครับผมก็เคยเล่นแบบนี้ น้องๆก็มาปั่นจักรยานเล่นกัน หนูหนูอันนี้ศาลาอยู่หม่องไหนศาลาห้วยนะ แมนบอศาลาเจ้าท่าบ่ เพิ่นเอาไว้เฮ็ดหยังอยู่หั่น
เอาไว้บูชาครับ
บ่โอ้เวลาบูชามีหมองนั่งเล่นอยู่บ่
มีครับ
โอ้เดี๋ยวน่าจะไปเบิ่งใกล้บ่จากนี้ไป
บ่ครับเอฟ อันนั้นบ่ครับเอศาลานั่น
โอ้
มองไปทางหน้าก็สิเห็น ลุงมาทำหยังครับ
ลุงมาทำคลิปไงคลิป YouTube นะนี่เดี๋ยวจะไปเอาออก YouTube นะ ตรงนี้นะครับคือลำห้วยนะครับลำห้วยทับทันเมื่อกี้ก็ถามเด็กๆดู เฟืองนางเล่นแบบสบายใจเลยนะครับนี่โอ้ยบรรยากาศ นึกถึงทะเลเลยครับ ตรงนี้รู้สึกว่าจะ เย็นฉ่ำเย็นฉ่ำมากเลยลมโกโกรกหน้าเลยนะครับ ลมหนาวก็กำลังมานะครับ แม่น้ำสองสีที่ไหลไปจรดกับ แม่น้ำมูลนี่แหละครับ เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะครับนี่คือปาก เรียกว่าปากห้วยทับทันนะครับที่ลงมาสู่ แม่น้ำมูลนะครับตรงบ้านห้วยนี่แหละครับ ตรงนี้เวลาแข่งเรือก็จะมาเข้าเส้นชัยตรงช่วงนี้นะครับ ที่ชาวบ้านบอกนะครับ นี่เป็นถนนริมห้วยเลยนะครับ รู้สึกว่าจะเป็น ติด ห้วยเลยแล้วก็ เรียกว่าไม่ค่อยเห็นนะบ้านเราไม่ค่อยมีแม่น้ำใหญ่ๆแบบนี้นะครับนี่ถือว่า บรรยากาศดีนะครับ มาท่องเที่ยวได้เลยอ่ะใครชอบวิวแบบนี้นะครับนี่
โอ้ตรงนั้นเหมือนเป็นหมอกเลย
ตรงนี้เป็นหมอก แล้วตรงนั้นมันเป็นอ่าวที่กว้างๆมากเลย
เย็นมากเลย
นี่นะครับปากห้วยทับทันนะครับ นี่เป็นถนนที่เรามาเมื่อกี้จะเดินมาเมื่อกี้นี่คือซุ้มหมู่บ้านนะครับหมู่บ้านห้วย เดี๋ยวไปทางเขื่อนราษีไปทางนี้แล้วก็เราก็จะไปดูตรงที่มันเชื่อมกันนะครับระหว่างมูล ระหว่างห้วยทับทันกับมูลราษีไศลนะครับเดี๋ยวเราจะไปกันนะครับ
นิคมออนทัวร์
สุดยอดเยี่ยมครับเยี่ยมครับ เดี๋ยวน้ามาเยี่ยมใหม่วันหน้าถ้าเจอ อยู่ตรงไหนชื่ออะไรบ้างนะ เดี๋ยวไล่ชื่อไปก่อนชื่ออะไร
อลิวครับ
อลิว
ชื่อไอครับ
ไอ
ชื่อไทยครับ
อะไรนะ
ไทย
ไทยแล้วก็
ครับ
ตาม นะครับครับครับ
บาย ประมาณกี่วันถึงจะได้คลิปครับ
บ๊ายบายไม่เกินพรุ่งนี้ไม่เกินพรุ่งนี้นะ โอเค ครับนี่เรามาถึงตรงช่วงที่ ห้วยทับทันจะหลดกับ น้ำมูลแล้วนะครับนี่ เรียกว่าตรงที่มันเชื่อมกันนะครับ ก็เลยบ้านห้วยมาประมาณสัก 700-800 เมตรนะครับ ฝั่งทิศตะวันออก นะครับ เราก็จะได้เห็น ปากอ่าวอันสวยงามเลยนี่ ลำห้วยทับทันเชื่อมกับลำ แม่น้ำมูลนะครับงามๆเลยนะครับนี่ปีนี้น้ำเยอะจริงๆนะครับเรามาเย็นไปนิดนึงนะครับเมื่อกี้ก็แวะทักทาย FC แฟนคลับแล้วก็แวะทักทายคุณยายที่ตากข้าวด้วยนะครับเมื่อกี้ เป็นบรรยากาศช่วงประมาณ5 โมงเย็นนะครับ ตอนนี้ที่อำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ปากห้วยทับทันไหลลงสู่แม่น้ำมูลขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ